ค่ะ สวัสดีค่ะ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ รีวิวตัวยันมา สามสิบเก้า แรงค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี ห้าแปด นะคะ ราคาเบาๆเลยค่ะ จดปี ห้าแปด ได้ตัวรถ ได้ผานดันดิน ได้ผานทวนค่ะ เป็นรถเก็บสีนะคะ เป็นรถเก็บสี ตัวท่อของเขา เขาไม่มีหม้อพักนะคะ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ก็มีโปรโมชั่นลดให้เฉพาะคันนี้คันเดียวค่ะ แม่ค้าลดให้ สองหมื่น บาทนะคะ แม่ค้าลดให้ สองหมื่น บาทค่ะ แม่ค้าขายตามสภาพตามที่รีวิวให้ดูเลยนะคะ ไฟแม่ค้าไล่ให้มันติดหมดเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตัวไฟตานี้เดี๋ยวเบิกศูนย์มาติดให้ให้มันครบนะคะ สลักคู่หน้าเขาก็ใส่ให้ใหม่ค่ะ ราคานี้เหลือเพียงหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ แบตลูกใหม่ ระบบหม้อน้ำปกติค่ะ โฟวินแน่นดีนะคะ ลูกหมากค่ะ พวกลูกหมากลูกปืนเดี๋ยวทางเราดูให้เพิ่มเติมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูอายระบายเครื่องกันค่ะ เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะคะ สามสิบเก้าแรงม้า เครื่องดีไม่มีอายค่ะ โฟวินแน่นๆเลยนะคะ อืม ค่ะ หลังคาเราก็ใส่ให้ใหม่ค่ะยางหลังใหม่หนึ่งคู่ด้วยนะคะยางหลังใหม่หนึ่งคู่ ส่วนยางหน้าก็อยู่ที่ อ่าเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ค่ะ ค่ะ ชุดไฟท้ายนี้ติดหมดนะคะ เหลือแค่อ่าไฟหน้าอย่างเดียว เพราะว่ามันยังไม่ทันได้ใส่ให้ตัวหนึ่ง ค่ะ ด้านท้าย ก็ฝั่งซ้ายนี้ยังไม่ผ่านการตัดเชื่อมหรือยังไงไม่มั่นใจ แต่ว่าฝั่งขวาก็มีเชื่อมมานะคะ เป็นปกติค่ะ ก็รถประมาณนี้นะคะ หางเป็นสองสี่เป็นผ่านห้าค่ะ เป็นผ่านห้าก็ประมาณนี้ อ่า ตามที่รีวิวเลยนะคะหนึ่ง แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ พร้อมจัดส่งให้ฟรีในระยะไม่เกินสามร้อยกมด้วยนะคะ จากสอง หนึ่งเก้าค่ะ ยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที เล่มทะเบียนชุดโอนลอยแม่ค้ามีให้ครบค่ะ จดทะเบียนปีห้าแปดนะคะ ท่านไหนสนใจก็สามารถเข้ามาชมทดลองขับที่หน้าร้านของเราได้เลย หรือว่า ท่านไหนที่อยู่ไกลไม่สามารถมาดูรถได้ค่ะ ก็สามารถ แอดไลน์แม่ค้ามาวิดีโอคอลดูรถเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งได้นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ หากไม่สนใจยันมาสามสิบเก้าคันนี้ก็มีพวกสี่สิบแรง ห้าสิบแรง สี่สิบเจ็ดแรงค่ะ พวกกลุ่มรถ บี สองหนึ่งสองสี่ เอ็ม ห้าพัน มีฟอร์ด มีจอห์นเดียค่ะ มีสามสิบหกแรงนะคะ มีรถ มากมายหลากหลายรุ่นนะคะ พวกรถตักก็มีค่ะ สี่สิบ ห้าสิบแรง อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับ อ่า เอฟ ซี ผ่านทาง TikTok แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ค่ะ